ข่าวดีสำหรับน้องๆ เมื่อ Apple ประเทศไทย จัดโปรโมชั่น Back to School ซื้ออะไรได้บ้าง มีของแถมเยอะไหม คลิปนี้ล่ะครับ ใครจะซื้อเนี่ยต้องมาดูเลย Apple ประเทศไทยประกาศเลยนะครับ จัดโปรโมชั่นสำหรับนักศึกษาตอนรับเปิดเทอมนี้เลยสำหรับใครที่เรียนออนไลน์แล้วอยากหาอุปกรณ์การเรียนจาก Apple เนี่ย ต้องโปรนี้เลยนะครับ Back to School ซื้ออุปกรณ์ Apple แถม AirPods แล้วเราต้องซื้ออะไรบ้างล่ะ ถึงจะได้ AirPods มาดูกันเลย ซื้อ MacBook Air รับเลย AirPods ซื้อ MacBook Pro รับเลย AirPods ซื้อ iMac ก็รับไปเลย AirPods ซื้อ Mac หรือ Mac mini รับไปเลย AirPods ซื้อ iPad Pro รับเลย AirPods ซื้อ iPad Air ก็รับไปเลย AirPods นอกจากนี้ยังสามารถซื้อ Apple Care Plus ได้ส่วนลดถึง 20% เลยนะ สามารถสั่งซื้อพร้อมรับโปรโมชั่น Apple Back to School ปี 2021 นี้ ผ่านที่หน้าเว็บไซต์ Apple Store ออนไลน์เลยนะครับ ถ้าอยากไปซื้อที่หน้าร้าน Apple Store เนี่ย ได้แค่ 2 สาขานะ สาขาไอคอนสยามกับสาขาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วจะซื้อวันไหนได้บ้างล่ะ ก็จะซื้อได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จนถึง 27 กันยายนนี้เลย ถ้าเพื่อนๆต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ไปที่เว็บไซต์ Apple ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว